สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า พ้อกันคือเก่าเมื่อนี้ ช่วงบ่ายๆแดดฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งความพร้อมของเวทีเฮาก็เกือบ 100%ละค่ะพี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ประดับก็เกือบแล้วแล้วแต่ว่าจอเดียวบ่ทันขึ้นไฟประดับบ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าทีมเวทีเพิ่นหัวแต่แล้ว อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ทงหน้าพุ่น ห้องน้ำห้องทาอยู่ไสบุ ส่วนมากมางานส้นนี่ก็สิลงในไฮ่นาเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นงานวัดสถานที่เพิ่นก็อาจสิคับแคบ บ่มีหยังหลายมื้อนี้แม่นุ่ยสิพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับแอดมินคนใหม่ เมื่อคืนนี่แม่นุ่ยได้ยินข่าวว่าบอสรับแอดมินคนใหม่ เป็นหนุ่มรูปหล่อว่านะแม่นุ่ยเลยอยากฮู้จักแล้วก็อยากพาพี่พาน้องมาทำความรู้จักกับแอดมินคนใหม่นะไปพี่น้อง แม่หนุ่ยจะพาไป สวัสดีค่ะบ่าวตุ้ย
สวัสดีครับ
อันแม่หนุ่ยได้ยินข่าวว่าแอดมินคนใหม่อยู่ไส
อ๋อนั่งอยู่ไหนครับนะยืนอยู่ครับมาหาครับ
ฮะ อันมาหานี่แม่หนุ่ยมาหาสวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้คนใหม่ครับ
น้อง
ครับน้องแป้งโก้ครับ
แป้งโกสวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่
อันน้องไม้ไปไหน
น้องไม้
ไม่สบาย
อุ้ยพี่น้องเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้น้องไม้หายไวๆด้วยค่ะ
ส่ง
สงสัยจะเป็นไข้หวัด
ส่งเงินสดมาก็ได้
ส่งเงินก็ได้เด้อ
ส่งเงินสดมาก็ได้แม่นครับ
อ้าว ค่ะแม่หนุ่ยบ่ได้ว่าเด้อพี่น้องแอดมินเพิ่นพากันว่านี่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 บุคคลที่แม่หนุ่ยตามหา
ปาดคือบ่หากระพอกันเนาะ
ฮะเอ้า
ว่า
บ่คิดบ่ฝันเด้ว่าสิแอดมินคนใหม่สิเป็นผู้จังซี่
มันเป็นจังไหนตัวประหลาดหรือจังไหน
ไม่บอสประกาศหาตั้งโดนตั้งนาน เป็นหยังต้องมาจบที่นี่ มีความรู้สึกจังใด
โอ้ยมีความรู้สึกว่าเสียใจโอ้ยบ่
สวย
มีความรู้สึกว่าดีใจได้รับเกียรติอันสูงส่งอันล้ำค่าเกียรติมาตั้งโดน
ความรู้สึกล่ะ
ก็รู้สึกว่าคันเขียวครับตามบอสเว้านะ
ประกาศแต่โดนแล้วเนาะหาไผก็บ่ถูกใจ
มันบ่แม่นคือถืออยู่แต่เขายังตอบโจทย์บ่ได้บางโจทย์คือ มันหาคนเหมือนคนตะมูทะลุบ่ได้
เออ
เออมันต้องนี่คนตับเดียวคือข่อยนี่
มาใส่ได้อยู่เด้ล่ะ
นะใส่ไปซื้อ
เธอนี่เหมาะกับงานแบบนี้มาก
อันนี้บอกเป็นการ
เอาอีหลีเออเออความรู้สึก
ว่าไง
ความรู้สึกที่ได้มาเป็นแอดมิน
ว่า
ที่ได้รับความไว้วางใจจากบอร์ด
ครับเหมาะดิ
เหมาะความรู้สึกบ่เอาจริงๆแม่หน่อยมาถามความรู้สึก
ก็รู้สึกว่ากดดันครับ
กดดันเรื่องหยัง
กดดันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปดีไปหลายแล้วบอสบัดนี้เฮาก็โอ้ก็สิให้ซ้ำเพิ่นก็บ่ได้ดอกเพิ่นปรมาจารย์แต่หาก ก็รู้สึกว่าอ่ะมันบ่เหลือว่ากระแรงดอกบ่เหลือว่ากระแรงข่อยดอกก็เลยบอกว่าบอสให้ผมลงมาสักตั้งด้วยเขาบอกฟังกันจังว่ากันมา
อ่า
ผมก็นึกว่าผมก็เว้าหยอกแล้วซื้อได้
อ่า
ตาสว่างมาเลยอีดีบอกอุ้ยพอดีนะลุงมาเดี๋ยวจะตายแล้วเดี๋ยวลงมามาถ่ายคลิปมาเปิดโต๊ะแต่นึกว่าเว้าเล่นแบบ เอามือนั่นเลยครับมือขึ้นอย่าง
แสดงว่าบอสเพิ่นก็เล็งเห็นว่าเฮาจะทำหน้าที่ได้
นี่มาซะตัวการมันดีละมาซะเนี่ยโอ้
เออ แสดงว่าบอสเพิ่นเห็นอัน
ครับ
ความสามารถของเฮาดีใจโลดภูมิใจโลดที่บอสเพิ่น
ครับ แต่บ่ได้
ฮะ
น่ารักผมขึ้นจอผมไม่คือเก่า
เออบ่ได้ทิม
อันนี้คือแบบ ก็บ่ได้ว่าบ่ได้เต็มร้อยดอกคือแบบต่างซอยลูก
เพิ่น
น้องลูกหลาน
แอดมินเพิ่นก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าก็มาซอยกันเนาะ
ผมก็ถือว่าเป็นแอดมินรุ่นโบราณ
เออรุ่นคือว่า
รุ่นวัตถุ
บุกเบิกก่อนน้องๆก็แล้วกันเนาะ
เออบอกเอาง่ายคือมูทะลุอันตัวไหนชนคืออะไรก็โอเคได้ครับเดี๋ยวจัดการให้
เออ บ่าวตุ้ยก็เป็นบ่าวตุ้ยคือเก่า
แต่ผมบอกบอสนะบอสบ่มีแบบนุ่มนวลนะของผมกะลงกลางคือเก่านะของผมสไตล์ห้องคือจะห้องก็ห้องไหนหมอ
เออคิดอยากหายก็หายเดี๋ยวนี้
ครับแต่หากให้ในสิ่งที่มันถูกต้องแต่ก็บ่ถือก็ยอมรับนะครับ
อ่า อ่า
เนาะอุ้ยขอบคุณหลายๆที่ช่องไงช่องมือพ่อแหลมที่ให้เกียรติบอสตุ้ย
โอ้ ช่องใหญ่คนเบิ่งร้อยกว่าคนเนี่ย
เอาสิเป็นหยังลอยคนกับคนตัว
<laughs> เขาสิมาเบิ่งบัดนี้ล่ะ เขานำบ่าวผู้บ่าวรูปหล่อมานี่แอดมินรูปหล่อประจำ
ทำหน้าที่ครับวันนี้ครับทำหน้าที่แล้ววันแรก
เริ่มมื้อแรก
ที่บ้านผือนะครับ ผมที่ชื่อไว้
พี่น้องเป็น
วันที่ 17
เป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยมื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานพร้อม
ทำแล้วทำแล้วสี่คลิปแล้วไลฟ์สดตาม
เออ
แล้วก็เสียคือเก่าหน้าที่ไทยทั้งห้านไทยลาไทยบอสคือเก่า
อัน เมื่อกี้ LED บอกฟ้าวไปถ่ายแหม่มันเฮ็ดบ่ได้เด้นั่นจักหน่อยเขาก็ขึ้นจอแล้ว
ผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการบอก ไปถามนางว่า อันแก้ไขได้บ่บ่ถ้าเป็นหนูหนูก็ว่าแก้ไขบ่ได้มีแต่แม่ไปถ่ายใหม่โลดเพิ่นว่า อันฟ้าวไปก่อนเขาสิขึ้นเฮ็ดจอเพิ่นว่า ก็เลยอันลอยจกลอยจกย่างลัดธงมา
เบิ่งคือเก่าครับซ่องใหญ่กับ
นี่ล่ะ
ส่องเจ้าของกับส่องรักคือเก่าครับ
นี่ล่ะพี่น้อง
ส่องบอตุ้ยมาพูดคือเก่าเนาะ
ดีใจนำบ่าวตุ้ย ดีใจนำบ่าวตุ้ยที่ได้รับตำแหน่งได้รับความไว้วางใจจากบอส
ครับกับบ่ได้หยังหลายดอก พี่น้องไอ้คิดดีทำดีฮักองค์กรเลยครับฮักในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดคิดว่าเจ้าของดีเจ้าของมวล
จังได
มันก็ได้แล้ว
ได้มาใกล้ชิดทีมน้องๆแอดมินใหม่แล้วเป็นจังได
ผมรู้สึก โอ้โหรู้สึกว่าตัวเองแก่ทันทีเลย เป็นไงเป็นไง
เออ
ก็รู้สึกดีครับเดี๋ยวเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานก็รู้สึกว่าเฮารู้สึกว่าเฮาเป็นบุคคลที่ทรงการ
เออ
อย่างกัน
ท่านมหาเป็นจังได
โอ้นี่พี่น้องครับรายการใหม่นะครับเดี๋ยวโปรดติดตามเร็วๆนี้ครับคอนบอลในคอนเทนต์ดอก
อิหยัง
ฟังสาวน้อยแล้วฟังธรรมะไปด้วย ฟังคอนเสิร์ตไปด้วยนะพี่น้องจะมีธรรมะ
แทรกเข้ามาบ่
แทรกแทรกแทรกไปน้ำครับ
นั่นล่ะพี่น้อง FC สิอันเบิ่งคลิปไปก็สิได้ใจเย็นพร้อม
ธรรมะอันนี้อธรรม
เอา
อันนี้ก็สั่ง
เว้าไปแล้วก็ทีมงานเฮานี่มีแต่มหาหลายมหาเด้ล่ะ
อันนี้มหา อันของประดับกับมหา
ประดับกับมหา
เปรียญ 2 ครึ่ง
แม่น
อันนี้เปรียญ 6
เออ
อันจอผมก็มีครับ นี่ครับ มหาโจร
มหาโจร <laughs> บ่าวตุ้ย อันอยู่อันอิหยังเกาะ ประดับเพิ่นมีสองมหาบ่ แม่นเด้ แม่น
จอก็มีมหา มหาตายไปแล้ว
เออ
มหาตายนี่พอมั้งเนี่ย
อ่ะ ขอบคุณบ่าวตุ้ย ขอบคุณน้องแป้งโก ขอบคุณมาท่านมหา จังได๋พี่น้องก็ส่งกำลังใจให้น้องไม้ แอดมินน้องไม้หายไวๆ อีกบ่กี่มื้อก็คงสิได้มาทำหน้าที่ ตอนนี้ก็รักษาตัวเจ้าของก่อน พี่น้องจังได๋ก็เบิ่งแยงสุขภาพเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว อีกจักหน่อยก็ว่าสิมีฝนเพิ่นว่า เออ พี่น้อง ไปบัดนี้ขอบคุณแอดมินค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปพี่น้องเฮา ย่างต่อ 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 โอ้ย แสงแหม มื้อนี้ปูพรมอย่างดีเด้พี่น้อง หน้าเวที นุ่มนุ่มพุ้น บ่ต้องย้านตอเฟียงทั่งเด้อพี่น้อง มันนิ่มแล้ว <laughs> มันยองก่อน
แม่ เดี๋ยวหนูไปส่งแม่
อันแม่ย่างเร็วไม่ได้นะ แม่ยองก่อน เพราะว่าคลิปแม่มันจะเคลื่อน
ไปถ่ายแม่
เจ๊กร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่
สู้ๆ เด้อ เจ๊กรเด้อ
สู้กำลังใจ
เออ เอื้อยข่อยไปไสน้อ ไสล่ะ <laughs> เอื้อยโฮมเอ้ย สู้ๆ เด้อเอื้อย <laughs> มัดลวดอยู่พุ้นพี่น้อง กำลังเร่งงาน หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนก็ได้ สู้เพื่อปากเพื่อท้อง อ้าวพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ